สวัสดีครับ ลุงพงษ์ไทยเลยพาม่วน Official นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านขุมขี้ยาง ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดูหมอลำวงคำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ที่วัดป่าราชพฤกษ์นะครับผมงานใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่ นี่ทางที่เข้ามานะครับ บรรยากาศ คนเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ วันนี้ที่อำเภอกุฉินารายณ์มีหมอลำมาเล่นสองวงนะครับ อ่ามีวงศิลปินภูไทยนะครับ อยู่ที่บ้านคำโพนทองตำบลสามขาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วอันนี้ก็จะเป็นวง คำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ที่ บ้านขุมขี้ยางตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราไปที่ วงศิลปินผู้ไทยแล้วนะครับ แต่ว่าทางวงเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ วัน เราก็เลยพากันมาที่นี่ ซึ่งห่างกันก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ จากบ้านพวกผมนะครับ นี่บรรยากาศ คึกคัก เดี๋ยวบรรยากาศพ่อขา โอ้ดูแม่ค้า นี่ ดูได้ในช่อง YouTube นะครับ ลุงพงไทยเลย ครับมวนมวน บรรยากาศคึกคักเลยคนเยอะมากครับ ครับเบียร์ร้านนี้มวน ครับ ตอนนี้ผู้นำหมู่บ้านนะครับกำลังอยู่บนเวที คนเยอะมากเลยนะครับ คำผุนร่วมมิตรนะครับเนี่ย นะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นผู้นำชุมชนนะครับ เขาขึ้นร้องอยู่บนเวที โอ้ <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะครับ อยู่วัดป่าราชพฤกษ์ ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้คนเยอะมาก เนี่ยก็มากันเรื่อยๆนะครับ เขามีป้ายโฆษณาไม่รู้ว่าเนาะ เขามีป้ายโฆษณาไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยว
คณะอื่นก็มีคือกันแต่ว่า <laughs> ถาม เดี๋ยวไปเบิ่งก็ได้ดอกมีคนถ่าย
นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับ